ผมเป็นมดตะนอยธรรมดาดา ตัวหนึ่งที่วันดีคืนดี ดันเกิดความคิดพิเรนขึ้นมาในหัว ว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีขนอาหารแบบเดิมๆ มันจะเป็นยังไงนะ ปกติก็แบกกันหลังแอ่น พอคิดได้ดังนั้น ผมเลยเรียกประชุมมดทั้งรัง ประกาศไอเดียสุดเจ๋ง ทุกคนเราจะสร้างรถเข็น มดตัวหนึ่งถาม รถเข็นมันคืออะไร ผมตอบอย่างภาคภูมิใจ มันคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นไงว้าว ปรากฏว่าการสร้างรถเข็นของพวกเราได้ไม่ง่ายอย่างที่คิด แรก ๆ ก็ลากกันไปคนละทิศละทาง รถเข็นก็คว่ำ อาหารก็กระจัดกระจาย มดตัวอื่นเริ่มบ่น เนี่ยวุ่นวายกว่าเดิมอีก มดตัวหนึ่งบ่น ใจเย็นนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ผมปลอบ สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จ รถเข็นคันจิ๋วแล่นฉิว แต่ปัญหาก็คือมันเร็วเกินไป ชนข้าว ชนเพื่อน ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า กลายเป็นหายนะย่อมย่อมๆในรังมดไปเลย สรุปคือการคิดนอกกรอบของมดตะนอยอย่างผมทำให้โลกของมดวุ่นวายกว่าเดิมเยอะเลยครับ